นี่นะครับ วันนี้มาใส่ยาฟักทองนะครับ เริ่มมีหน่วยแล้วนะครับ ได้ประมาณเดือนกับ 10 วันนะครับ หรือว่าเดือน 15 วันนะครับ หรือว่าเดือน 15 วันหรือว่า 10 วันนะครับ นี่นะครับ มีดอกแล้วนะครับ มีหน่วยแล้วนะครับ เริ่มเยอะแล้ว มีเล็กๆ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี เขียวงามนะครับ นี่ก็ทางนู้นนะครับ อย่างดีนะครับ ปีนี้ปลูกถี่ไปหน่อยนะครับ นี่ก็ให้ห่างหน่อย นี่ก็มาทำยาล่อแมลงนะครับ เราไม่ใช่ทำเกสรนะครับ เราไม่ทำเกสร เราจะทำยาล่อนะครับ ยาล่อเพื่อว่าแมลงกัดต่อยนะครับ เพื่อลูกมันไม่หล่นนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ทำก็แมงเยอะ ก็ลูกมันจะหล่นนะครับ นี่ก็เราจะทำยาล่อนะครับ จะพาไปดูนะครับ อุปกรณ์ก็เตรียมมาจากที่บ้านหมดแล้วนะครับ เดือนกับอีก 10 วันครับ ประมาณ 40 วันแล้วนะครับ ประมาณ 2 เดือนกว่าก็ได้เก็บนะครับ นี่ก็เริ่มเป็นดอก ดอกเต็มไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็ชุดแรกนะครับ ดอก นี่นะครับ มันมีแล้วนะครับ แต่ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ขนาดนี้ก็ใส่ยาได้แล้วนะครับ ไม่ต้องรอใหญ่นะครับ นี่ผมจะไว้ถนนเพื่อเวลาเก็บ มันจะได้ดินจะไม่ลื่นนะครับ <coughs> นี่นะครับ เราจะเตรียมอุปกรณ์มานะครับ นี่ครับ เปิดท้าย เตรียมไม้ที่เราทำจากบ้านแล้วก็ขวด อันนี้ก็ยานะครับ ยาล่อแมลง เดี๋ยวผมจะเอาไปทำที่ในบ้านนี่ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมขวด เตรียมไม้ เตรียมเชือกฟาง ยา เดี๋ยวผมจะให้ยาดูยานะครับ นี่นะครับ เตรียมอุปกรณ์มาต่อจากคลิปอันนั้นนะครับ อันนี้ก็สำลีที่เราทำแล้วก็มัดที่บ้านมานะครับ แล้วก็รีเนตนะครับ รีเนตหรือว่ากาเนต นิดเดียว อันนี้คือยาล่อแมลงนะครับ ซูเปอร์ฮีโร่วัน ซูเปอร์ฮีโร่วัน อันนี้กี่กรัม
ซีซี
30 30 อะไร
ซีซี
กล้องนี่ไม่ดีเลยกล้องเนี่ย 30 ซีซี ขวดละเท่าไหร่ 240 นะครับ ขวดใหญ่ 240 ขวดเล็ก 120 นะครับ หรือว่า 140 นะครับ มวยโซกอมวย อันนี้ก็ฮีโร่วัน อันนี้ซูเปอร์ฮีโร่วัน ขวดเล็ก ขวดเล็ก อันนี้ขวดใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นฮีโร่วัน มันจะมีสองแบบนะครับ สีเขียวกับสีอะไรนะจ๊ะ ชมพู นี่ครับ ขวดเล็ก นี่ครับ ขวดเล็กนี่ 10 ซีซีนะครับ ขวดเล็ก 10 ซีซี นี่นะครับ 10 ซีซีนะครับ นี่ก็แพงเหมือนกันนะครับ ขวดเล็กก็แพง เท่านิ้วเลยครับ เท่านิ้วโป้งเนี่ย แพงสุดๆ แต่มันดีนะครับ มันมีหลายยี่ห้อนะครับ ยาตัวนี้มันมีหลายยี่ห้ออยู่ตามที่ร้านขายนะครับ อันนี้ก็แมลง แมลงไล่ยา ยาแมลงนะครับ ที่ชอบต่อยฟักทองก็ผลไม้ทุกชนิดนะครับ เฉพาะผลไม้แล้วก็อันนั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับผัก ไม่เกี่ยวกับอะไรนะครับ เกี่ยวกับผลไม้นะครับ ที่ออกดอก แล้วก็แตงโมพวกไอ้พวกนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ต้องใช้รีเนตหรือว่ากาเนตหรือว่ายาที่ว่าจำกัดแมลงที่กินแล้วตายนะครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือยาเหลือนะครับ คือเขาไม่ผลิตมาแล้ว แต่อันนี้ก็เหลือมานะครับ ผมเลยเอามาใส่นะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ นี่นะครับ ประมาณเจ็ดกระป๋องนะครับ ผมใช้ยาเยอะนะครับ ที่จริงก็ใช้สองขวด สามขวดใหญ่ก็ได้ครับ แต่อันนี้ก็ผมทดลองไปก่อนแล้วนะครับ นี่ผมแกะไปแล้วนะขวดนี้ ผมแกะไปครึ่งหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ มันดีหรือว่าไม่ดีนะครับ ที่แมงเข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาให้ไปดูนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าเข้านะครับ เข้านิดๆนะครับ เมื่อก่อนนี้ยาดี แต่เดี๋ยวนี้ยาไม่ค่อยดีนะครับ เมื่อก่อนนี้ตอนแรกๆ ผมจะใช้ตัวสีนี้นะครับ สีชมพู แต่เดี๋ยวนี้ก็จะใช้ตัวสีเขียวนะครับ ซูเปอร์ฮีโร่วันครับ มันมีหลายแบบนะยา สี่ขวด 30 30 60 90 100 110 120 130 140 140 ซีซีนะครับ หรือว่า 150 ซีซี ใช้ทั้งหมดนะครับ เจ็ดกระป๋อง นี่ก็จะแกะดูนะครับ แล้วก็ทำขวดเล็กๆ อย่างนี้นะครับ เพื่อเราจะเทไปข้างใน แล้วก็เอายาไอ้นี้ ตัวนี้คือเขากินแล้วตายนะครับ อย่าเอาแบบเหม็นๆ นะครับ ขวดที่เราเตรียมมานะครับ เราไม่ใช้วิธีการทำเกสรนะครับ เราจะใช้ยาล่อแมลง เกสรอะไรไม่รู้นะครับ บ้าๆ บอๆ นะครับ ไปทำ ทำไปเดี๋ยวมันก็หล่นนะครับ นี่นะครับ เทไปแล้วนะครับ เทนิดเดียว Ntau zog. Yawg ntau zog. Ob thaum peb thaum. นี่นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นิดเดียว มันก็เยอะเหมือนกันนั่นแหละ ประมาณ 10 ซีซี หรือว่า 20 ซีซีนะครับ แต่เทมันกี่ขวดนี่ นี่นะครับ แกะนะครับ เหม็นนะครับ ถ้าที่จริงหอมนะครับ <laughs> ไม่ใช่เหม็น แต่หอมแล้ว ดมๆ ไปมันก็หอมนะครับ เขาใช้ยาอะไรมาทำไม่รู้นะครับ นี่นะครับ แกะแล้วนะครับ อันนี้ครึ่งขวดนะ ขวดที่เราแกะนะครับ เก็บแล้วก็ปิดเก็บไว้นะครับ ถือว่ายานี้แพงสุดๆ นะครับ แพงเท่าที่เราเคยเห็นนะครับ เมื่อก่อนไม่แพงนะครับ แต่เดี๋ยวนี้สงสัยเขาขายไม่แพง แต่ว่าร้านเอามาขายแพงนะครับ มันจะมีขวดเล็ก อันนี้ขวดกลางนะครับ มันจะมีขวดใหญ่อีกกว่านี้อีกนะครับ ทำดีๆ นะ ที่จริงก็ใส่ถุงมือแล้วก็ปิดปากจมูกด้วย ถ้าดมนานๆ นี่เราจะเวียนหัวนะครับ เหมือนดมกาวเลยนะครับ สองขวด
สามขวดนะคะ
สามขวดเลย เทไปสามขวดนะครับ แล้วก็ เทแล้วก็แกะ มีสูตรแบบไม่ทำเกสรแล้วก็ ใช้ยาล่อนะครับ นี่นะครับเต็มขวดแล้วนะครับ นี่เนี่ย3 ขวดนะครับ เต็มเลย ขวดน้ำส้มนะครับ เรา กะเอา สีมันก็ไม่ต้องเอาเข้มๆนะครับ สีฟ้าๆนิดๆนะครับ ใช้ยาอะไรก็ได้ที่ให้มันกินแล้วตาย อันนี้คือยาล่ออย่างเดียวนะครับ ล่อแล้วมันเข้ามันไม่ตายนะครับ แต่ต้อง นี่ก็ใช้ไม้คนนะครับ จุ่มกินแล้วตายเลยนะครับเนี่ย ต้องระวังมือด้วยทำหมดก็ล้างมือนะครับ ล้างมือให้สะอาด นี่ก็คนๆให้เข้ากัน แล้วก็จุ่มเลยนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำผสมนะครับ ถ้าประหยัดก็ใช้น้ำก็ได้นะครับ นี่ครับก็จุ่ม ขวดแกะนะครับ แล้วก็จุ่มเลยนะครับ ดีการจุ่มก็ ใส่เลย ส่งน้อยก่อน มาดู นี่นะครับ แล้วก็ใส่ในขวดแล้วก็ อย่างนี้นะครับ อยู่เท่าที่รู เอาให้มันสูงกว่ารูอีกนิดเดียวนะครับ สูงกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะ อย่าให้มันต่ำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปห้อยนะครับ ทำตัวนี้ทุกจนว่ายาหมดเลยนะครับ ถือว่าใช้ยาเยอะนะครับ ที่จริงก็3 ขวดนี่ก็พอแล้ว เอาเพียงรอบๆต้นรอบๆฟักทองก็ได้แล้ว แต่ผม จะล่อให้แมลง ไม่เหลือเลยนะครับ มันจะเข้าเฉพาะตัวเมียนะครับ ตัวผู้ไม่เข้านะครับ แมลงมันจะมีตัวเมียตัวผู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่บางทีมันก็เข้าบางทีก็ไม่เข้าสงสัยมันจะมีตัวผู้ตัวเมียนะครับ มันจะเหมือนตัวนี้นะครับ แมง ตัวนี้ชัดๆเลยนะครับ ที่มันชอบเกาะ ฟักทอง มอง ทำทุกอันเลยนะครับ แล้วก็ใส่ในกระสอบแล้วก็เดี๋ยวเราทำเสร็จ เราก็จะไปปักแล้วตามต้นรอบฟักทองนะครับ แล้วก็มัดตามที่มีกิ่งไม้นะครับ ถ้าเรามีต้นไม้อยู่ไหนก็มัดตรงนั้นได้เลยนะครับ ห้อย เดี๋ยวผมเอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ ขวดเล็กนะครับ มันจะมีขวดเล็ก ผสมก็ได้นะครับ พวกนี้ นี่ก็พามาดูขวดที่ผมห้อยได้ประมาณ 10 วันนะครับ แมงจะเข้าแล้ว อันนี้คือต้นมะม่วงนะครับ นี่นะครับ มันจะมีแมงอยู่ข้างในนะครับ เหมือนตัวที่เขาติดเลยนะครับ ติดกระดาษ นี่นะครับ เต็มอยู่ในขวดนี่เลย มันจะอยู่ในขวด กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ มันอยู่ประมาณ 30 ตัวหรือ 50 ตัวแล้วนะครับ นี่นะ ผมจะห้อยยาสีฟ้าๆ นี่นะครับ นี่ผมลองยานะครับ ลองว่ามันดีหรือว่าไม่ดีนะครับ บางทียาก็บางตัวก็ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ก็ 100 กว่าตัวแล้วมั้งนะครับ อันนี้ผมจะทำขวดใหญ่ ผมทำ 10 ขวดนะครับ แล้วก็ผมห้อยสองขวดไว้นี้นะครับ นี่ก็ฟักทอง นี่นะครับ เมื่อก่อนผมมาดู กะว่าประมาณอีก 4-5 วันก็น่าจะห้อยยาได้นะครับ นี่นะครับ การห้อยยานะครับ มันจะถี่หน่อยนะครับ อันนี้หนึ่งขวด ระยะห่างก็ไม่ต้องห่างเท่าไหร่นะครับ นี่หนึ่งขวด แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งขวดนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งขวดนะครับ ถ้ามีต้นไม้ก็มัดที่ต้นไม้ก็ได้นะครับ ห่างๆ เลยนะครับ เพื่อแมงมันจะอยู่รอบต้นไอ้สวนยางแล้วก็ที่รกๆ นะครับ มันจะมีแมง บางทีก็จะอยู่ต้นนี้นะครับ ถ้าเราใส่ก็จะตามรอบนะครับ อันนี้ชุดก่อนนะครับ เดี๋ยวมีแมงเข้าเยอะนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ขวดเมื่อวันก่อนนะครับ ผมมาใส่ประมาณ 10 ขวดนะ ที่ผมทดลอง ลองเอามาใส่นะครับ ถือว่าเข้าดีนะครับ นี่ก็ยาเริ่มหมดแล้ว ขาวๆ แล้วนะครับ ถ้าสีฟ้านี่ก็ยังไม่หมดครับ นี่แมงเข้าเยอะเลย ประมาณ 50 ว่า 100 กว่าตัวนะครับ นิดเดียวก็แมงมันตัวน้อยนะครับ มันเยอะ อย่างนี้ก็ถือเข้าดีนะครับ ห้อยห่างๆ นะครับ ห้อยแบบห่างๆ นี่นะครับ มันจะมีต้นไม้เล็กๆ นะครับ เนี่ย ผมจะห้อยตามต้นไม้นี้นะครับ อันนี้หนึ่งต้น อันนี้นู้นนะครับ ระยะห่างของมันนะครับ ขาวๆ นู่นนะครับ อันนี้อันขาวๆ นี่นะครับ ก็ระยะห่างของมัน ประมาณ ความกว้างก็ไกลนิดหนึ่งครับ อันนี้หนึ่งอันก็อยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ที่ผมขยายก็ใกล้ๆนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ประมาณอีกต้นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะห้อยต้นนี้อีกต้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ระยะห่างของขวดนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ อีกหนึ่งขวด ที่รถอีกสองขวดนะครับ
ขอกราบสวัสดีครับ
ทางนู้นอีกขวด
อันนี้ก็คือขวดยานะครับ ที่ผมทำไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ให้ดูช่องนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่วยกดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ใน ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบกลับให้นะครับ และนี่คือวิธีการทำ
ขวดนี้ก็กำลังห้อยนะครับ อันนี้ขวดเก่านะครับ
ยาล่อแมลงนะครับ
คือว่ามันหมดนะครับ เลยมาใส่ นี่นะครับ เอา ตกละ ครับ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมนะครับ อันนี้คือเตานะครับ แล้วก็เพื่อมีด อันนี้ครับ เฟืองครับ เฟืองไม้นะครับ เพื่อเราจะดังไฟนะครับ แล้วก็ไฟแช็ก แล้วก็เหล็กนะครับ เพื่อเจาะเหล็ก เจาะขวดน้ำส้มนี่นะครับ น้ำส้มที่เราแกะเก็บไว้นะครับ ที่เราดื่มนะครับ 10 บาทหรือว่า 20 30 บาทนี่นะครับ เราจะเจาะนะครับ เราจะเผาเหล็กแล้วก็ดังไฟแล้วเผาเหล็ก มันร้อนๆนะครับ เราเจาะประมาณตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ครึ่งนะครับ กึ่งนี้นะครับ กึ่งขวดนี่นะครับ เรากะเอานะครับ เราจะเอายาห้อยข้างในนี้นะครับ เราเจาะแล้วแมลงเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงที่เราเข้านี่นะครับ เดี๋ยวผมมาดังไฟก่อนนะครับ นี่คือวิธีการเจาะขวด นี่นะครับ เราดังไฟได้เลยนะครับ เราจะเอาเหล็กสี่ตัวนี้นะครับ สี่ตัว กี่ตัวก็ได้นะครับ เหล็กที่เขาทำบ้านนะครับ ที่เหลือๆนะ เศษๆนะครับ ใส่ไปข้างในนี่นะครับ เดี๋ยวมันร้อนๆก็เราก็เอามาแทงนะครับ ไว้ข้างล่างนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันแดงก่อนนะครับ รอเหล็กมันแดงก่อนนะครับ เจาะรูมันจะได้เข้าลึกๆนะครับ นี่นะครับ เทแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีเจาะนะครับ ยัง เหล็กยังไม่แดงนะครับ นี่ครับเจาะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรูเลยนะครับ คือเหล็กยังไม่แดงเท่าไหร่นะครับ เจาะให้มันทะลุเลยนะครับ เนี่ยรอให้มันแดงๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งอัน รูเล็กๆนี่นะครับ อย่าเอาใหญ่นะครับเอาประมาณนิ้วเรานี่เขาไม่ได้นะครับนิ้วเรา เข้าไม่ได้นะเล็กๆนะอย่าเอาใหญ่นะใหญ่เดี๋ยวมันจะออกนะครับ นี่มันจะเป็นรู ทะลุข้างในเลยนะครับ2รูนะครับใหญ่ๆก็4รูนะครับ เล็กๆก็2รูนะครับนี่ก็ผมเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ขวดน้ำส้ม นี่นะครับ อันนี้ก็ถือใหญ่นะครับอันนี้ เก็บเข้าได้นะครับนิ้วมือ ขวดยานะครับ วิธีการเจาะนะครับ เจาะระยะจากนี้3นิ้วนะครับจากบนฝามานะครับ หรือว่า4นิ้วอย่าเอาตรงกลางนะครับตรงกลางมันอยู่ตรงนี้นะครับเอาเฉพาะตรงบนนี้นะครับ เวลาเราห้อยยามจะอยู่บนนี้นะครับยาจะอยู่บนนี้ อันนี้มันจะหอมมันจะเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เจาะเสร็จเรียบร้อย นี่ก็จะ ต่อไปเป็นการ ทำ เชือกนะครับเชือกมัดนะครับ นี่นะครับเป็นการทำ เชือกนะครับ นี่ก็ เตรียมเชือกฟาง แบนๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็น ที่เขาม้วนได้นะครับ แล้วก็สำลี นี่ครับสำลีแบบไหนก็ได้นะครับแต่แนะนำใช้แบบกลมๆนะครับ ถุงละประมาณ30 บาทหรือว่า20 บาทนี่นะครับ สำลีนะครับเป็นม้วนอย่างนี้เราก็ดึง เอา เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่นะครับ สำลีนะครับ แล้วก็แกะออก แบ่งเป็น3ส่วนนะครับ แกะออกแล้วก็เราก็ตัดสามส่วนนี้นะครับ แบ่งเป็นสามส่วน แล้วก็ม้วนให้มันเล็กๆนะครับ เล็กเท่าที่สุดนะครับ ที่เราจะมัดครับ เป็นก้อนๆอย่างนี้นะครับ ถ่ายลงหน่อย ถ่ายลง นี่ครับ นี่ครับ เราม้วนให้เล็กสุดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เชือกฟางนะครับ ตัด สุดท้ายนี่ หัว นี่นะครับ ความยาวประมาณนิ้วมือนี่นะครับ ปลายมือ นิ้วมือนี่นะครับ เชือกฟาง แล้วก็แกะออกเป็นกี่ส่วนนะ สี่ส่วนนะครับ สี่ส่วนหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ละ ได้ตัดให้ได้สี่เส้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้ได้สี่นี้นะครับ แล้วก็จะทำการมัดเชือกนะครับ นี่นะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เป็นไอ้เชือกที่ว่าเราจะมัดสำลีนะครับ แล้วก็จุ่มยานะครับ นี่นะครับ แล้วก็มัดอย่างนี้ เอาไว้ตรงกลางนี่นะครับ แล้วก็ดึงนะครับ โอ้ย ดึงแรงๆนะครับ เพื่อแน่นๆนะครับ เวลาเราจุ่มยานี่ แมงจะมาดูดนะครับ แมงดูดแล้วแมงกินแล้วแมงตายนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นม้วนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราจะนำจุ่มยาแล้วก็เอาไปใส่นะครับ เดี๋ยวก่อน นี่ครับ อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นม้วนที่ผมทำไว้นะครับ นี่ครับ เป็นม้วน เป็นม้วนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ความยาวก็เท่ามือเรานี่นะครับ เวลามัน นี่นะครับ โอเค นี่ครับ อันนี้ก็วัดแล้วก็ตัดแล้วก็แกะออกนะครับ เป็นสี่เส้นนะครับ สำลี สำลีแบบแบนๆก็ได้นะครับ แบ่งแผ่นละสี่ม้วนนะครับ วงกลม หรือว่าเอาสำลีที่ปั่นหูก็ได้นะครับ ตัดแล้วก็ทิ้งเลยนะ ทิ้งในขวดครับ อันนี้ก็เราเตรียมประมาณสามอันนะครับ เชือกฟางสามม้วน อันนี้ก็ประมาณหนึ่งถุงครับ ไม่หมดนะครับ หนึ่งถุง นี่ก็อันที่เราทำได้นะครับ ประมาณ 150 เส้นหรือว่า 100 เส้นนะครับ อันนี้คือเอาไม้รั้วมานะครับ หรือว่าไปตัดไม้ไผ่ก็ได้นะครับ หรือว่ายังไงนะครับ ตัดเป็นครึ่งนะครับ แล้วก็ผ่าเป็นไม้เป็นตัวเท่านี้นะ ตัวเท่านิ้วนะครับ หรือว่าเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ เป็นที่ปักแล้วก็ห้อยนะครับ อันนี้คือไม้ที่เราตัด แล้วก็เราจะปักดินอย่างนี้นะครับ ปักดินอย่างนี้แล้วก็เราจะเอาขวดห้อยข้างบนนี้นะครับ ระยะก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 1 2 3 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ คืบนิ้วมือเราเนี่ยนะครับ ความยาวสูงกว่าใบฟักทองอีกนิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตัดให้ทางนี้ให้มันแหลมๆนะครับ เวลาเราแทงดินมันจะได้เข้าลึกๆนะครับ มันจะได้แน่นๆนะครับ เวลาปักก็ปักให้ดีๆ เวลามัดขวดก็มัดให้ดีๆนะครับ อันนี้เราก็จะเตรียมที่บ้านเรียบร้อย ถึงบ้านไปถึงสวนก็ปักอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ผสมยา นี่ก็ทำไม้รอเลยนะครับ ตัดไม้ ถ้าสวนมีไม้มีอะไรก็มัดตามไม้ก็ได้นะครับ แต่นี้ก็เราตัดหญ้าก็เป็นที่ไม่มีไม้เราก็ต้องทำไม้อย่างนี้ปักนะครับ ทำจนว่าครบขวดประมาณ 100 หรือว่า 150 นะครับ จนยาหมดนะครับ ยาของผมก็ประมาณ 4 ขวดหรือว่า 3 ขวดนะครับ ที่จริงก็ 5 ขวดนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ นี่เรากะประมาณ 100 ตัวนะครับ เพราะว่าที่สวนมันจะมีต้นไม้เยอะนะครับ มัดตามต้นไม้ก็ได้นะครับ ปักรอบขอบนะครับ